าพรวมของตลาดหุ้นไทยในช่วงเช้าวันนี้รวมถึงการกำหนดกลยุทธ์ด้านการลงทุนนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับคุณกรภัทรวรเชษฐ์ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่หัวหน้าสายงานวิจัย จากบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีสวัสดีครับ คุณกรภัทรครับ
ครับสวัสดีครับคุณบุรพาสุรชัยครับผม
ครับ สวัสดีครับ
อ่ะเรียนถามอย่างนี้คือตลาดหุ้นนี่ขึ้นมาเยอะจริงๆเออยังจำเป็นอยู่ไหมวันนี้ที่เรายังคงต้องเฝ้าจับตามองการเจรจาภาษีกับทางสหรัฐว่าตัวเลขสุดท้ายจะออกมาเป็นเท่าไหร่
ก็ <laughs> ยังต้องบอกว่ายังจำเป็นนะครับเพราะว่า ก็ยังไม่เป็นที่แน่ชัดนะว่าเราจะได้ trade deal เท่าไหร่นะครับแต่ตอนนี้เราน่าจะเห็นภาพชัดเจนแล้วล่ะว่า
อืม
rate ภาษีต่ำสุดนะครับของคนที่ได้ดีลเนี่ยน่าจะอยู่ระดับประมาณสัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อือฮึ
ครับ
ซึ่งเราเห็นญี่ปุ่นได้ดีลนี้ไปนะครับแล้วก็เราเห็นการเจรจาของตัวสหภาพยุโรปนะครับกับ
ครับ อือฮึ
อี ยู
ทางสหรัฐนะครับก็น่าจะมาในภาพนี้นะครับเพราะฉะนั้นกรอบก็ชัดเจนนะครับว่า
อือฮึ
ภาษีของเราเนี่ย สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ มันคงลดลงแหละจากข้อเสนอต่างๆแต่ว่าจะลงมาเลเวลไหนเนี่ยนะครับ
อือฮึ ครับ
เอ่อ base view เรายังมองเหมือนเดิมว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับยังมีความเป็นไปได้มากที่สุดจากข้อเสนอที่เสนอไปถ้าได้มากกว่านั้นถือว่าดีนะครับแต่ระดับ
อืม
reciprocal tariff ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับจริงๆเราก็พอแข่งขันได้แล้วนะเพราะว่าถ้าเราไปดูในเรื่องตัว
อืม
real effective tariff rate นะครับซึ่งถ่วงน้ำหนักสินค้าทุกประเภทที่ส่งไปสหรัฐเนี่ยนะครับ
อือฮึ
กับ rate reciprocal tariff ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เข้ามาเนี่ยนะครับจริงๆแล้ว effective tariff rate เราจะอยู่ที่มาสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นิดๆเท่านั้นเองนะครับก็
อืม
ครับ
ถือว่าไม่ได้แตกต่างกับชาติต่างๆที่ได้ดีลไปก่อนหน้านี้มากนะครับอย่างยกตัวอย่างเช่นในฝั่งตัวอินโดนีเซียหลายคนจะเห็นว่าเขาได้ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเขามีสินค้าบางประเภทนะครับที่เสียภาษีสูงกว่านั้นเพราะฉะนั้นอย่างตัวอินโดนีเซียเนี่ย
อืม
effective tariff rate เขาอะอยู่ที่ระดับประมาณ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อืม
โอ้
ก็ต้องบอกว่าในภาพรวมเนี่ย ดู rate สูงต่ำมันจะบอกโมเมนตัมของตลาดได้ดีนะครับแต่ว่า Impact ในเรื่องเศรษฐกิจจริงเนี่ยนะครับมันต้องดูด้วยว่าเอ๊ะระดับไหนพอแข่งขันได้นะครับแต่จริงๆอ่ะเราระดับ เจอ reciprocal tariff ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราพอที่จะแข่งขันได้นะครับแต่ถ้าต่ำกว่านั้น
อืม
ตลาดจะตอบรับบวกมากขึ้นเพราะว่ามันจะแข่งขันได้และอาจจะได้เปรียบด้วยนะฮะแต่ในขาหนึ่งก็ต้องดูด้วยว่าสิ่งที่เราแลกมาเนี่ยนะครับมันมีอะไรบ้างเพราะตรงนั้นมันหมายถึงโครงสร้างเศรษฐกิจระยะกลางระยะยาวครับผม
อืมช่วงที่ผ่านมานี่ตลาดหุ้น price in ไปที่อัตราภาษีอยู่ที่ประมาณสักเท่าไหร่คุณกรภัทรฮะ
จริงๆผมมองว่ากรอบที่ดัชนีขึ้นมา หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ เนี่ยนะครับมันเป็นกรอบที่ตลาด expect นะ level ประมาณสัก ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กรอบเนี้ยนะครับ
อืม
อืม
คือสิ่งที่ตลาดน่าจะประเมินอยู่นะครับ
ครับ
ซึ่งถ้ามันได้ต่ำกว่านั้นเนี่ยตลาดมันจะวิ่งแรงทะลุหนึ่งสองสามหนึ่งขึ้นไปได้นะครับ
อืม
ตราบที่มันยังไม่ชัดเจนว่าจะได้ไม่ได้เนี่ยโอกาสที่ตลาดจะผ่านหนึ่งสองสามหนึ่งผมคิดว่าก็ยังยังน่าจะต้องทดสอบแนวต้านตัวนี้ก่อนค่อนข้างมีนัยยะนะเพราะว่าเป็น ระดับจุดสูงเดิมนะครับในรอบกลางเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับแล้วก็ถ้านักลงทุนเองเนี่ยมาดูในเรื่องตัว แท่งเทียนนะครับเราก็จะเห็นว่าระดับตรงนี้เองมันก็เป็นเส้นค่าเฉลี่ยนะครับ สิบ เดือนด้วยนะครับก็อยู่ประมาณสัก หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ประมาณนี้ครับผม
อืม
อืม
ส่วนกรณีที่อย่างไทยมีการเรียกทูตกลับจากพนมเปญแล้วก็ตะเพิดทูตเขมรกลับบ้านไปเนี่ย พร้อมกับมีรายงานข่าวเกี่ยวกับการปะทะที่บริเวณชายแดนเช้านี้ตลาดหุ้นจะซึมซับตอบรับอย่างไรหรือไม่
ครับจริงๆเนี่ยผมว่ามันเป็น sentiment ที่ทำให้หุ้นวันนี้เปิดมาจะลบเล็กๆอ่อนๆนะครับ
อืมครับ
แต่เดี๋ยวจะโดนดันขึ้นเพราะว่าตอนนี้โมเมนตัมของ Capital Inflow เนี่ย มันสลับเข้ามานะครับในฝั่งเอเชียแล้วก็
อืม
Southeast Asia เร่งขึ้นจริงๆนะครับ
ครับ
ถ้านักลงทุนเองไปดูผลตอบแทนของตลาดหุ้นเนี่ยนะครับตั้งแต่ต้นเดือนมกราคมเนี่ยจะเห็นเลยว่าตอนนี้เนี่ยนะครับไทยเนี่ยขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งนะครับแล้วก็ตามมาด้วย
อืม
เวียดนามนะครับอินโดนีเซียนะครับแล้วก็สิงคโปร์นะครับ return กันตั้งแต่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับอันนี้เป็นภาพที่บ่งชี้ว่า ตลาดเองเนี่ยนะครับเริ่มมีการ rebalance ในตลาดเกิดใหม่ใน
อืม
ฝากฝั่งเองนะในฝากฝั่งเอเชียมากขึ้นนะครับเพราะว่าโมเมนตัมของ
ครับ อืม
ตัว ลาตินอเมริกาเนี่ยเสียโมเมนตัมไปเพราะว่าฝั่งนั้นเองเนี่ยโดนในเรื่องตัวกำแพงภาษีสูงกว่านะครับ
อืม
แล้วก็ด้วยความที่อิทธิพลดอลลาร์เนี่ยมันอ่อนซึ่งก็เป็นภาพที่สนับสนุนสินทรัพย์โดยภาพรวมอยู่แล้วแหละนะครับแล้วเราก็รู้ดีว่าเวลาดอลลาร์อ่อนเนี่ยตลาดเกิดใหม่ก็จะโอเคนะครับ
ครับ
การที่ในตลาดเกิดใหม่ region หนึ่งสูญเสีย ศักยภาพการแข่งขันแล้วกันนะครับเจอ rate ภาษีที่สูงเนี่ยนะครับการ rebalance มันจะเกิดขึ้นนะครับการปรับสถานะของนักลงทุนนะครับแล้วก็อีกภาพหนึ่งด้วยนะครับด้วยความที่ ตลาดเองเนี่ยนะครับเวลาเขาดึง position จากการที่ กลับสถานะเนี่ยจะดึงในส่วนตัวหุ้นที่มันเป็นพวก mega trend หรือว่าเป็นพวก high quality ก่อนก็แน่นอนครับ relative กับพวก
ครับ
tech ก็จะ outperform ขึ้นมาแต่มันขึ้นมาแรงถึงจุดหนึ่งเนี่ยมันจะเกิด gap เขย่งในเรื่องตัว valuation เกิดขึ้นนะครับซึ่งต้องบอกว่าตอนนี้มันก็เริ่มมีการสลับมานะครับในฝั่งตัวตลาดที่มัน laggard มากขึ้นก็เลยเป็นที่มาครับว่า จริงๆเนี่ยมุมมองของนักลงทุนโดยส่วนใหญ่เขามองเห็นแหละไทยอินโดนะครับ
อืม
เวียดนามหรือแม้แต่ตัวสิงคโปร์อีก valuation อยู่ในโซนที่ มี discount อยู่นะครับเพียงแต่ว่าการวาง position เนี่ยจะค่อยเป็นค่อยไปแล้วก็ดูพัฒนาการด้วยถึงจะบอกได้ว่าตลาดเองจะไปได้ไกลมากขนาดไหนเพราะฉะนั้นระยะนี้ตลาดหุ้นไทยยังอยู่ในช่วงการเดินหน้าอยู่นะครับวันนี้จะพักตัวเล็กๆแล้วเดี๋ยวดีดขึ้นผมมองแนวรับอ่ะ หนึ่งพันสองร้อยสิบ กับ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ด จุดนะนะครับส่วนแนวต้านวันนี้ หนึ่งสองสามหนึ่ง กับ หนึ่งสองสี่ศูนย์ ครับผม
ครับเอ๊ะถ้าดูจาก แรงซื้อของต่างชาติเมื่อวานก็เกือบเกือบสี่พันสี่ร้อยกว่าล้านบาทแล้วก็ดูสะสมตั้งแต่ต้นเดือนก็หมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งพันกว่าล้านบาท ดูแล้วเนี่ยมันมันเห็นอะไรแล้วมันมันจะมองไปถึงอนาคตยังไงบ้างไหมครับเพราะว่าดูจากต้นปีเนี่ยต่างชาติยังขายสุทธิอยู่ประมาณสักหกหมื่นกว่าล้านบาทตรงนี้ฮะ
ครับ ครับ ก็จริงๆ ถ้าไปดูตั้งแต่ต้นปีนะครับในฝั่งตัวเอเชียโดยเฉพาะพวกอาเซียนในส่วนใหญ่นะ นักลงทุนต่างชาติจะมองในเรื่องตัว ความ ไม่ได้ attractive ในเรื่องตัวทิศทางเศรษฐกิจอะไรมากมายนักนะครับแต่ว่ามันดำเนินมาจนถึงตอนนี้นะครับเราก็เห็นว่าดอลลาร์มันอ่อนค่าไปเรื่อยๆนะครับขณะที่ตลาดหุ้นประเทศอื่นน่ะมันขึ้นไปค่อนข้างเยอะนะครับอันนี้เป็นเป็นจุดสำคัญครับว่า
อือฮึ อืม
และ wave นี้ดอลลาร์มันจะอ่อนอีกต่อเนื่องด้วยนะครับเรามีการประเมินครับว่า
อือฮึ อา
dollar index เนี่ย อาจจะอ่อนค่าไปอีกประมาณสักปีครึ่งนะครับก็อาจจะถึงกลางปีหน้านะครับเพราะฉะนั้น
อือฮึ ครับ
cycle โดยรวมเนี่ยนะครับกลางปีหน้าเป็นอย่างน้อยเนี่ยเงินมันจะ rotation เข้าตลาดเกิดใหม่แน่ๆนะครับแล้วก็ตลาดที่มัน
อืม
laggard อยู่ก็มีโมเมนตัมที่เงินจะเข้ามานะครับผมเทียบง่ายๆครับว่าจริงๆ
ครับ
year to date เนี่ยเงินเข้าลาตินอเมริกาเยอะมากแล้วเราไปดู year to date ของบ้านเราเองเนี่ย
ครับ
นะครับหรือว่าตัวฟิลิปปินส์อินโดเนี่ยถามว่าเงินเข้าไหมไม่เข้านะครับ
อืม
เงินเข้าตัว บราซิลแล้วกันนะบราซิลเนี่ยไม่ใช่บราซิลเขาใหญ่กว่าบ้านเราเนี่ยนะครับประมาณสัก
ครับ
ห้าเท่านะ
อือฮึครับ
เอ็ม เอส ไอ Thailand ตอนนี้ ศูนย์จุดเก้า นิดๆบราซิลเนี่ยเกือบ
อืม
ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ year to date เงินเข้าไป เกือบ สี่พัน ล้านเหรียญนะครับ
อือฮึอืม
ไทยเนี่ยลบอยู่ สองพัน นะครับฟิลิปปินส์เนี่ยหกร้อยนะครับ
ครับ
เกาหลีก็ เจ็ดพัน นะเน็ตลบนะครับ
อือฮึ
ตัว อินโดนีเซียก็ลบอยู่ สามพันหกร้อย นะครับ อินเดียลบอยู่ แปดพัน อันนี้สิ่งที่ผมพยายามจะบอกว่าอะไรคือภาพต้นปีเนี่ยเงินเข้าตัว อเมริกาใต้นะครับฝั่งลาตินเนี่ยเยอะนะครับ
อือฮึ ครับ
แต่เดี๋ยวเนี่ยสิ่งที่ท่านจะเห็นจากนี้ไปเนี่ยนะครับด้วยความที่ rate ภาษีของเม็กซิโก
อือฮึ
กับบราซิลเนี่ยเขามีความเสี่ยงในเรื่องตัวการเมืองประเทศกับ สหรัฐนะครับเพราะฉะนั้นโอกาสที่เขาจะได้ดีลดีๆ
อือฮึอ๋อ ครับ
ยากนะครับเพราะฉะนั้นด้วยความที่ดอลลาร์อ่อนมัน
อืม
support อี เอ็ม อยู่แล้วเนี่ยเงินมันจะ shift มา region นี้เร่งขึ้นนะครับแล้ว valuation gap เนี่ยเป็นจุดสำคัญมากเพราะฉะนั้น ผมคิดว่าเราอย่าเพิ่งไปมองว่าเอ๊ะมันต้องพักตรงตรงนี้นะเรามองตามกระแสนะครับที่มันเกิดขึ้นนะครับผมว่า
อือฮึ
wave แรกของบ้านเราก็จะจบ รอบแรกก่อนก็ตอนที่ประกาศในเรื่องตัว trade deal นี่แหละว่าเราได้เท่าไหร่ตลาดจะมีการ
อืม ครับ
take profit รอบแรกตอนนั้นครับผม
อืมนะครับเอาฮะมาดูทิ้งท้ายนิดหนึ่งฮะในแง่ของหุ้นรายตัวกันแล้วฮะเมื่อวานก็ต้องบอกว่าใน
ครับ
SET ห้าสิบเนี่ยก็บวกเกือบทุกตัวเลยก็เรียกกระจายกันทุกเกือบทุกกลุ่มเลยนะฮะเอ๊ะถ้าดูวันนี้นะฮะในแง่ของในการเก็งกำไรหรือการสะสมหุ้นในช่วงระหว่างนี้มองยังไงครับ
ครับเอ่อวันนี้กระแส Infra-Tech เด่นนะนะครับอย่างที่ผมได้เรียนไปว่า
อือฮึ
Big Four ของ Data Center โลกเนี่ยนะครับ Amazon Meta Microsoft นะครับ เขามีแผนที่จะขยาย capacity นะของตัว Data Center เนี่ยนะครับ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ใน ห้า ปีข้างหน้านะครับ
อือฮึ
แล้วก็ average การเติบโตนะ ห้า ปีข้างหน้านะครับแล้วก็ investment cost เนี่ยนะครับเพิ่มขึ้น สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเมื่อคืนเห็นไหมครับว่า
อืม
earning ของตัว
อ๋อ
Alphabet ออกมาดีมากนะครับอันนี้ก็ชัดเจนด้วยนะครับว่าเขาเนี่ยเอาจริงเอาจัง
อ่าอ่าใช่ ครับ
เพราะฉะนั้นหุ้น Infra-Tech บ้านเราวันนี้จะเด่นนะครับ ก็คือตัว Gulf Energy นะครับ Advance พวกนี้ผมว่ามีโอกาสที่จะ
อือฮึ
เดินหน้า perform นะครับ แต่อีกธีมนึงที่ผมอยากให้จับตาดูนะครับ หุ้นมันจะค่อยๆซิกแซกขึ้นคือความเอาจริงเอาจังของรัฐบาลจีนนะครับในการที่จะลด excess supply นะครับ แล้วก็พยายามที่กระตุ้น demand เพื่อสร้างนะครับ
อือฮึ
inflation รอบใหม่ เพราะตอนนี้เขาเจอภาวะเงินฝืดครับ
อือฮึ
เพราะฉะนั้นอุตสาหกรรมที่เขากำลังมุ่งเน้นตอนนี้คือเขาจำกัด supply ในหลายภาคอุตสาหกรรม แล้วก็รวมไปถึง energy ด้วยนะครับ energy ขั้นกลางขั้นปลายบ้านเราเนี่ยนะครับจะเริ่มได้ impact บวกนะครับอยากให้จับตาดูพวกโรงกลั่นไทยออยล์นะครับ ปตท จี ซี ไอ วี แอล แล้วก็รวมถึงปตทกรุ๊ปนะครับหุ้นพวกนี้อาจจะเริ่มมี relative นะครับของเม็ดเงินที่จะเข้ามานะครับในฝากฝั่งบ้านเราในระยะถัดไปนะครับผมมองว่าจริงๆปตทเนี่ยดูดูอาจดูน่าสนใจเหมือนกันนะครับอาจจะเป็นตัวหนึ่งที่ไม่ช่วย drive ตลาดหุ้นไทยในช่วงถัดไปได้ เพราะฉะนั้นไฮไลท์วันนี้ผมมองไว้ที่ปตทนะครับ Advance กับ Gulf ครับผม
อืมอืมนะครับครับ
อ้าวโอเค คุณกรภัทรวันนี้กราบขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ
ยินดีครับ สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
คุณกรภัทรวรเชษฐ์จากบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีครับ
ครับก็ดูแล้วเบื้องต้นก็วันนี้ก็มีโอกาสที่จะพัก สั้นๆนะฮะแล้วก็มีโอกาสที่จะไปต่อได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับในเชิงของหุ้นนะก็วันนี้สามหุ้นเด่นๆนะครับปตทนะครับแล้วก็มีตัวของกราฟมีตัวของ
อืม
Advance นะก็เป็นสามหุ้นที่โดดเด่นในเชิงมิติแตกต่างกันอย่างกราฟกับ Advance นี่ก็เรื่องของ Infra-Tech นะที่กำลังเป็น Megatrend แล้วก็ส่วนของ พี ที ที เนี่ยก็เรื่องของจีนนั่นเองนะครับ